วันนี้ก็มีคลิปสิผ่านในขับรถผ่านในโรงงานเหล็กของประเทศสวีเดนเนาะ โรงงานเหล็กที่ใหญ่ที่สุดของโลกว่าซั่น เพิ่นให้ข้อมูลมาเนาะ เหล็กที่ดีและเหล็กที่เยี่ยมของโลกว่าซั่นว่านะ มีพื้นที่ประมาณ 3,000 ไร่ของบริษัทนี้นะคะ แม่น้ำ สังเกตว่าบริษัทนี้สิตั้งจุดที่สำคัญติดแม่น้ำเนาะ แม่น้ำที่เขาตั้งไว้นี่ก็เป็นใหญ่ ใหญ่ปานแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำยม แม่น้ำซีบ้านเฮาล่ะ ใหญ่แบบน้ำบ่ขาดสาย แม่น้ำโขงจั่งซี้นะ เป็นแม่น้ำเดียวที่เป็นแม่น้ำจืดเลี้ยงประเทศของสวีเดน มันยาวมาจากประเทศนอร์เวย์ลงมาจนฮอดสวีเดนเนาะ เป็นแม่น้ำเดียว แม่น้ำจืดที่ใหญ่ที่เลี้ยงประชาชนเฮ็ดให้ประเทศนี้เนาะ มันสิคดโค้ง เป็นทางยาวตามแผนที่เลยเนาะ แม่น้ำนี่ ตามที่อ่านในประวัติของแม่น้ำนี่มาเนาะ ชื่อมันบ่ต้องไปอยากฮู้ดอกพี่น้องว่าแม่น้ำชื่อหยัง แต่ว่ารู้เพียงแต่ว่าแม่น้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของสวีเดน เส้นที่ยาวตามแผนที่ประเทศ แม่น้ำเส้นนี้อะเนาะ เลี้ยงเป็นแม่น้ำจืด นี่เฮากำลังสิข้ามแม่น้ำเส้นนี้ไป นี่เป็นโรงเหล็กที่ใหญ่ที่สุด พื้นที่ประมาณ 3,000 ไร่ การปลูกสร้างบริษัทนี้นะคะ เหล็กที่ดีที่เยี่ยมที่สุด ประเทศสวีเดนมีแร่ธาตุที่ดีเยี่ยมที่สุดของโลก เป็นประเทศหนึ่งคือกันเนาะ หินหรือว่าเป็นดินบ้านเขาเนี่ยสิมีแร่ชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าที่แพงที่สุดของโลก คือมากที่สุดของโลกก็คือแร่ทองแดงเนาะพี่น้อง แร่ทองแดง แล้วก็เมืองที่คนเว้าอยู่นี่ก็อยู่ติดแร่เหมืองทองแดงนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดของโลกกัน ตามที่อ่านมาเนาะ แล้วก็เป็นแร่ที่ดีที่สุดคือกัน มีราคาดีเนาะ แร่ทองแดง ละเป็นนี่ละ กำลังข้ามแม่น้ำ แม่น้ำนี่กำลังจับเป็นน้ำแข็งนะพี่น้อง หนาว มื้อนี้หนาวสุด หม่องที่เป็นขาวๆนั้นน้ำแข็งนะพี่น้อง ถ้าหนาวลงอีกจักหน่อยอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ขาวเบิดนะพี่น้อง เป็นน้ำแข็งเบิด ข้ามเขื่อน แต่ละเขื่อนที่เขากักกั้นแม่น้ำนี่ห่างกันประมาณ 2 กิโล ขนาดเขื่อนที่เขาสร้างไว้กักน้ำนี่เขาบ่ได้กักแค่น้ำเพื่อให้แค่กักน้ำนะคะ เขาผลิตกระแสไฟฟ้าพร้อม แต่ละเขื่อนแต่ละหม่อง 2 กิโล 2 กิโลก็มีไอ้ระบบไอ้ทำไอ้ไฟฟ้าเนี่ยแหมพี่น้อง ระบบของไฟฟ้ากักเขื่อน เขาเอาน้ำมาเป็นไฟฟ้าใช้ เป็นกระแสไฟฟ้านะพี่น้องเนาะ เขากักน้ำไว้ แต่ว่าเขาก็ผลิตน้ำไปเป็นกระแสไฟฟ้าอีกเทื่อนึง ตามที่อ่านในของแต่ละอำเภอว่ามีไอ้ระบบกระแสไฟฟ้ามาจากไส เขามาจากแม่น้ำนะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบหมู่บ้านเก่าแก่ที่เขาอนุรักษ์ไว้สมัยหลายร้อยปีเนาะ ขนาดเก่าแก่ของเขาเนาะ บ้านเขายังงาม ไปรอบๆ แล้วก็เป็นสนามฟุตบอล เวลาไอ้หน้าซัมเมอร์ หน้าร้อน เขาสิมาเล่นฟุตบอล เขาก็จ้างเงินเข้าไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ สนามฟุตบอล ติดไฟสี่ห้าหลอด สี่แผง ห้าแผง ยามมื้อคืนมันก็แสงจ้า ไอ้รอบสีแดงๆ นี่ก็คือไอ้เวทีการนั่งเบิ่งฟุตบอล นี่ ปะรำพิธีเขาเข้าไปข้างในก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเด้อพี่น้อง ซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งฟุตบอล นี่ ก็เริ่มสิเข้าในเมืองแล้วเด้พี่น้อง